ก็รอบนี้เป็นรอบที่สามแล้วครับ <laughs> ที่มานั่งอัดก็ครั้งแรกก็สามปีที่แล้ว พอมาเข้าคอร์สก็ได้ความรู้เรื่อง เรื่องใหม่ๆเนาะแล้วก็ เป็นจุดที่เปลี่ยนชีวิตอย่างหนึ่งรู้สึกว่าแบบตั้งหน้าตั้งตารอมากแบบตื่นเต้นมากที่จะได้เรียนรู้ครั้งแรกครั้งที่สองครั้งนี้ก็ตื่นเต้นเหมือนกัน แล้วก็ก็รู้สึกดีใจที่แบบเห็นกระบวนการที่มัน เออตัดทอนดูไม่ยุ่งยากไม่ซับซ้อนมันแบบเรียบง่ายแบบตรงประเด็นมากขึ้น แล้วก็แบบลึกขึ้นมีแง่มุมหลากหลายมากขึ้น แล้วก็สามารถแบบเอ่อ customize กับกลุ่มได้กับแต่ละกลุ่มให้มันมีแบบเนื้อหาที่มันจำเป็นต่อ ต่อคนที่มาเข้าคลาสเล่าว่าในฐานะผู้แบบผู้ร่วมจัดละกัน partner เป็น partner ด้านสถานที่เนาะ จัดเพื่อเพิ่มอำนาจภายในให้ตัวเองนั่นแหละเราก็แค่รู้สึกว่าแบบอยากแชร์ความรู้ออกไปให้มากที่สุดให้แบบ ให้มากแล้วก็ลึกแล้วก็รู้ลึกรู้จริงด้วยไม่ใช่มากแบบรู้แบบเผินๆเพราะเราให้คุณค่ากับเอ่อความความจริงความ ความสัมพันธ์ในชุมชน แล้วก็แบบการกระจายแบ่งปันความรู้ตัวเองก็รู้สึกว่าแบบได้มาเอาวิชาพวกนี้มาฝึกฝนมาเข้ามาในตัว แล้วก็แบบดำเนินชีวิตอยู่ใน ในสายที่แบบ มองให้เรื่องเซ็กเป็นเรื่องปกติเรื่องธรรมดา เป็นเรื่องเพศที่ เอ่อเรื่องธรรมดาที่ พูดได้ในชีวิตประจำวันเหมือนที่แบบ title ของคอร์สบอกพยายามจะฝึกตัวเอง เพราะว่ามันไม่ได้ มันไม่ได้จบแค่ในคอร์สนี้เนาะคือมันจะ มันอยู่ตลอดชีวิตเราจนจนถึงวันวันตายนี่แหละ
ครับก็หัวข้อทั้งหมดของสามวันนี้นะครับก็จะเป็นเพื่อ volunteer and facilitator นะครับเราก็มาด้วยความคาดหวังที่จะนำความรู้ตรงนี้กลับไปใช้ต่อนะครับแต่นอกจากที่เราจะสามารถเอาความรู้ตรงนี้ไปใช้ต่อได้แล้วเรายังมีกิจกรรมมีกระบวนการหลาย ๆ อย่างที่ทำให้เรากลับมาคุยกับตัวเอง แล้วก็รู้จักกับตัวเองมากขึ้น เพราะว่าจริง ๆ แล้วคุณสมบัติหลัก ๆ ของของ facilitator อะครับก็คือการ การรู้จักตัวเองเพื่อที่จะสามารถถ่ายทอด องค์ความรู้อะไรบางอย่างให้กับผู้เข้าร่วมอีกทีหนึ่งได้ครับแซคเชื่อว่าตรงเนี้ยมันตอบโจทย์มากๆ แล้วทำให้แซคได้รู้จักตัวเองมากขึ้น ได้เห็นปัญหารอบๆตัวมากขึ้น เพราะว่าเรื่องเพศมันไม่ใช่แค่การมีเพศสัมพันธ์หรือว่าไม่ใช่แค่ความหลากหลายทางเพศอะครับมันมีเรื่องต่างๆ ในชีวิตประจำวันมาเกี่ยวข้องมากมายเลยยังไงก็ต้องขอบคุณทางผู้จัดแล้วก็กระบวนการทุกคนมากๆเลยนะครับ
ค่ะก็รู้สึกดีใจนะคะที่มีงานแบบนี้ออกมา คือตั้งแต่มาถึงที่นี่เนี่ยก็เห็นถึงความตั้งใจของทีมผู้จัดเลยที่มี passion แล้วก็มี energy กับการทำงานนี้มากๆ รวมทั้งกระบวนการเนี่ยก็เป็นกระบวนการที่ถูกออกแบบมาอย่างดี เป็นขั้นเป็นตอนให้เราค่อยๆเรียนรู้ มีการสรุป แล้วก็ชอบที่มีการ check in check out ในแต่ละวันค่ะ ก็ชื่นชอบมากๆ แล้วก็หวังว่ากิจกรรมนี้เนี่ยจะมีจัดขึ้นเรื่อยๆ มีกลุ่มเป้าหมายที่หลากหลาย มีทั้งเด็กเยาวชน ผู้ใหญ่ผู้สูงอายุค่ะ ขอบคุณค่ะ
มาครั้งนี้เนาะมันจะมีชุดความรู้ที่หลายอย่างเนี่ยเราเราเคยเห็นผ่านตาจากสื่อจากเพื่อนจากคอร์สอบรมจากเวิร์กช็อปอื่นๆจากอินเทอร์เน็ต หรือว่าเราเรียนเรื่องอื่นแล้วเอามาจับกับเรื่องเพศหรือใดๆก็ตามอะแต่คอร์สเนี้ยมันเป็นเหมือนกันกับ เอาไอ้ข้อมูลทั้งหมดอะครับมาจับเป็นก้อนๆว่าไอ้นี่คือประเด็นนี้นะ อันนี้คือประเด็นนี้นะ สังคมมันยังมีประเด็นเรื่องความไอ้ลดความคุณค่าความเป็นมนุษย์เรื่องแบบนี้อยู่ด้วยนะ หรือเรื่องนี้นี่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 ซึ่งความต้องการของเราอะเรามาเราต้องการ ต้องการแบบ content เพื่อไปไปทำในสื่อของเราเพิ่มเติมอะไรเงี้ยครับมันก็ทำให้เราเห็นว่า เอ้ย ประเด็นเนี้ย อาจบางทีได้ keyword ไป search Google เพิ่ม หรือว่าเฮ้ยประเด็นเนี้ยน่าเล่นนะ ประเด็นนี้ยังไม่มีคนทำนะ มันก็เหมือนช่วยให้เราเปิดกว้างมากขึ้นนะครับว่า เอ้ย มันมีเนื้อหาที่เราจะหยิบเกี่ยวกับเรื่องเพศเนี่ยขึ้นมาทำได้มากขึ้นครับ ซึ่งมันก็เป็นข้อดีในข้อไม่ดีนะ พอมันมีหลายอย่างให้ทำเยอะมันก็เลือกยากเงี้ยครับ แล้วก็ เดี๋ยวต้องต้องได้ทั้งหมดเนี่ยต้องไปกลั่นกรองข้อมูลก่อนนะฮะว่าอันไหนจะเหมาะกับ channel ของเราเหมาะกับช่องเราเหมาะกับคนดูของเราบาบาบุ๊กครับผมไปดูได้นะครับทำรายการ Sex Experiment Spark มาครับ
อันดับแรกเลยอยากชื่นชมแบบทีมงานวิทยากรนะคะ คือเรารู้สึกได้เลยว่าแบบทีมเวิร์กมาก คือถ้าสมมติว่า คือจะไม่เห็น dead air ในนั้นเลยนะคะ แล้วเราก็รู้สึกว่าข้อมูลแบบอัดแน่นมากๆ แล้วก็ช่วยกันเสริมดีมากๆเลยค่ะ แล้วเราก็รู้สึกว่า เออเนื้อหาข้อมูลทุกอย่างเนี่ยมันก็เปิดโลกแล้วก็ทำให้เราแบบเห็นมิติมุมมองที่แตกต่างกันมากๆ ก็อยากจะให้มีสิ่งนี้ อยู่ในระบบการศึกษา อยู่ใน ระบบประเทศที่เราจะแบบร่วมกันพัฒนาแล้วก็ทำบางสิ่งขึ้นมาค่ะ ก็ขอบคุณค่ะ
สามวันที่ผ่านมาค่ะ ชอบที่สุดก็คือเรื่องของการใช้ซาเทียค่ะภูเขาน้ำแข็ง มาให้เราแบบเข้าใจตัวเองแล้วก็ทำความเข้าใจคนอื่นอยู่ทั้งสามวันเลย มันดีตรงที่ว่าโดยปกติเราจะเห็นว่าซาเทียค่ะ มันเป็นเรื่องที่แบบ โคตรยากเลย เข้าใจยากแล้วก็แบบมันปรับใช้ในชีวิตบางทีมันต้องแบบถึงขั้น advance ถึงจะทำได้กับเรื่องเนี้ยค่ะ แต่พอมันเป็นซาเทียภูเขาน้ำแข็งในรูปแบบเวอร์ชันเนี้ยค่ะ มันเห็นเลยว่าเป็นเวอร์ชันที่เราทำได้จริงๆ เราเอาไปใช้เพื่อเข้าใจคนอื่นได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รวมถึงการใช้ซาเทียเป็น background การทำงานในสามวันสองคืนเนี้ยค่ะ มันทำให้เราเห็นว่า เนี่ยมันคือรากฐานในการที่เริ่มต้นที่จะทำความเข้าใจตัวเองแล้วก็เข้าใจผู้อื่นค่ะ ซึ่งแบบชอบประเด็นนี้มากๆเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ